ปังปังเฮงๆทุกคนนะ ถ้าใครจะมีคนรู้ใจก็ให้เหมือนคู่พีพีบิวกิ้นแล้วกันนะ
คำอวยพรโดนใจมากนะท่านขอบพระคุณมากครับลำดับต่อไปครับคุณชนวัฒน์เรียนเชิญครับ
ครับเอ่อก็เอ่อสวัสดีปีใหม่นะครับเอ่อศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่ว
ทอที่สองขอให้ทนุถนอมคนที่รักเราและคนที่เรารักเหมือนพีพีบิวกิ้นด้วยแล้วกันนะ แล้วก็ แล้วก็ ทอสุดท้าย
มากครับ Happy New Year ครับ
ขอบคุณมากครับนนทนนท์
ครับ
เขาเขาสวยด้วยตัวเขาอยู่แล้วชุดเป็นส่วนประกอบ อะไร ปีใหม่พูดจาดีๆได้แล้ว
แปลกๆปีนี้แปลกๆ
พูดจาดีๆได้แล้วปีใหม่คนใหม่ New Year New Me
พูดดีตลอดคิดถึงเธอฉันก็พูด
อ่า
บอกรักเธอกี่รอบแล้วฉันพูดไปกี่รอบแล้ว
อ่า ผมชอบ แสดงออกทางการกระทำมากกว่า
ทุกคนช็อต
อะไรนะฮะ
โอ้
ไม่ผมเป็นเป็นเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัว
โห
คุยยังของของขวัญเนี้ย
เดี๋ยวเขาแก้ก่อนนะ ก็ ก็ดีใจครับว่ากลับมาก็คิดถึงเขาเหมือนกัน
นะ ครับ
แต่แต่เมื่อกี้พี่บนเวทีพีพูดว่าอยากไม่อยากโสดแล้วนะ
อะไรนะฮะ
พีบอกว่าไม่อยากโสดเลยนะปีใหม่อะ
เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละพี่
คนยังไง
ก็คนที่ไม่อยากโสดอะ เป็นยังไงตีความเอาเองเขาคนฟังเขารู้เขาคิดเอาเอง ไม่ต้องบอกหรอกแหม
ปีไหนหนูก็รักเขาอ่ะ
อ่าผมก็รักเขาเหมือนกัน
แค่นี้แหละ
อ่า
นะเดี๋ยวมีใครอีกบิวกิ้นพีพีใช่ไหม เดี๋ยว คุณจะได้เจอกับเขาแน่ๆนะครับ ผมเห็นพวกเขาแตะตัวกันตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วนะ ซึ่งในบางการแตะตัวก็ดูไม่จำเป็นนะครับ เอาละครับ
I wanna be next to you. I wanna be next to you.
เพลงสุดท้ายในวันนี้
ครับ
เพลงอะไรจ๊ะ
เพลงคู่เพลงแรกของเราไง
เพลงอะไรอะ
รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
อืม
แต่มีแฟนแล้วไง
เหรอ
มีแฟนยังอ่ะ
ไม่มี
อ่า
โสด
เดียวแล้วกัน ไม่ไปรบกวนเวลานาน
ว่า
สองพันยี่สิบสี่ moment อะไรที่เด่นชัดที่สุดของพวกคุณสองคน
การที่มาที่นี่ที่ไอคอนสยาม
โอ้โห
เป็นการปิดปีแบบว่าอย่าง perfect
โอ้โห มัน glam จริง ๆ อ่ะ คุณบิวกิ้นอ่ะ
Double Trouble แล้วกัน
อ่า
คอนเสิร์ต Double Trouble ของของผมแล้วก็พีพีคอนเสิร์ตคู่
ปีหน้ามีโอกาสจะเห็นคุณทั้งคู่ได้ร่วมงานกันอยู่ไหม
เราร่วมงานกันทุกปีตลอดทั้งปีอยู่แล้ว ปีหน้าเรามีหนังด้วยกันไง
แล้วเราอยู่ด้วยกันไหมเนี่ยปีหน้า
เอ้ย ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าแปลก
moment อะไรที่เด่นชัดที่สุดของพวกคุณสองคน
ๆการที่มาที่นี่ที่ไอคอนสยาม
โอ้โห
เป็นการปิดปีแบบว่าอย่าง perfect
โอ้โห มัน glam จริง ๆ อ่ะ คุณบิวกิ้นอ่ะ
Double Trouble แล้วกัน
อ่า
คอนเสิร์ต Double Trouble ของของผมแล้วก็พีพีคอนเสิร์ตคู่
ปีหน้ามี
สวัสดีครับ ผมบิวกิ้นนะครับผม Happy New Year นะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากนะครับผมจะทำอะไรก็ขอให้สมหวังทุกเรื่องเลยนะครับ
ชุดอ่ะ
ชุดทำไมอ่ะ สวยมาก นี่พี่ก็บอกสวยมาก ไปอ่ะคนสวยไปกลับไปตรงเวทีไป
ได้เลยเพราะรูปหล่อ
ถูกคนแล้วเรียกถูกคนแล้ว
ปาปาเรากลับไปที่เดิมปา
เพลงสุดท้ายในวันนี้
ครับ
เพลงอะไรจ๊ะ
เพลงคู่เพลงแรกของเราไง
เพลงอะไรอ่ะ
รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
อืม
แต่มีแฟนแล้วไง
เหรอ
มีแฟนยังอ่ะ
ไม่มี
อ่า
โสด
ชุดอ่ะ
ชุดทำไมอ่ะ สวยมาก นี่พี่ก็บอกสวยมาก ไปอ่ะคนสวยไปกลับไปตรงเวทีไป
ได้เลยเพราะรูปหล่อ
ถูกคนแล้วเรียกถูกคนแล้ว
แล้วเธอก็ธรรมดาเธอก็ธรรมดาแต่ห่างกันทุกเวลา